สวัสดีครับ อยู่กับช่องผู้พันครับ ก็วันนี้ผู้พันนะครับจะมาพูดถึงเรื่องโครงการเยียวยาเราชนะนะครับ ก็มีคำถาม2คำถามนะครับ ที่จะมา บอกกล่าวเพื่อนๆให้ได้รับทราบสำหรับ คำถามประเด็นแรกเลยนะครับ ผู้ที่ มีแอปเป๋าตังที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง โครงการเราเที่ยวด้วยกัน นะครับ ซึ่งมีแอปอยู่แล้ว จะต้องลงทะเบียนเราชนะหรือไม่ ก็คือผู้พันบอกเลยนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนโครงการเราชนะ แต่ระบบของรัฐบาล จะนำข้อมูลในแอปของท่านไปตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ และก่อนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ จะ มี คำถามเด้งขึ้นมาจากแอป ถามว่าท่านจะเข้าร่วมโครงการ เยียวยาเราชนะหรือไม่หากท่านประสงค์ก็กรอกข้อมูลเพิ่มเติมลงไปว่าประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ นะครับ และระบบ จะนำข้อมูลท่าน ไปตรวจคุณสมบัติขั้นต้น เมื่อถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ท่านสามารถเข้าตรวจสอบรายชื่อของท่านได้ที่ www.raochana.com นะครับ หากท่านผ่านคุณสมบัติ นะครับ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ จะมีเงินเข้าในแอปเป๋าตังของท่าน นะครับ ในงวดแรกเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท และสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ละ 1,000 บาท นะครับ จนครบ 7,000 บาท นะครับสำหรับ เงินที่เข้ามานี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ ใช้ ผ่านแอป กี่ครั้งก็ได้ นะครับ โดยไม่จำกัดขั้นต่ำ หรือ ท่านจะรอให้เงินเข้าจนครบ 7,000 ท่านจะนำ เงิน ไปใช้ครั้งเดียว เป็นเงินก้อนก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่ทุกท่านไม่ต้องรีบใช้นะครับ เพราะเงินโครงการนี้จะใช้ได้ไปถึงวันที่ 31 พฤษภาคม นะครับ ก็ถ้าใช้ไม่หมดแต่ละสัปดาห์ ก็จะทบไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่เป็นคำตอบสำหรับคำถามแรกนะครับ ส่วนต่อไป ประเด็นที่2นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่า ท่าน จะได้เงินเยียวยาทุกคน นะครับ และถามว่า ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ จะ โหลด แอป นะครับ มาใช้หรือไม่ คำตอบเลยนะครับไม่ต้องนะครับเพราะว่า เงินเยียวยานี้จะโอนเข้าบัตร สวัสดิการแห่งรัฐ โดยผู้ถือบัตรนี้ เงินจะเข้าในวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นงวดแรก นะครับแล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็จะเข้าทีละงวดก็แล้วแต่บัตรของท่านเป็น แบบใดนะครับก็จะเงินเข้าไม่เท่ากันนะครับ และ ท่านจะ ใช้ รูดจำนวนกี่ครั้งขั้นต่ำเท่าไรก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับหรือท่านจะรอ รับเงินสมทบจนครบและนำไปใช้ รูดครั้งเดียว ก็ได้นะครับมันก็จะทบของเดิมที่เหลือไปเรื่อยๆนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับก็อีกนานไม่ต้องรีบใช้จนหมด นะครับและถามว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ ใช้กับร้าน คนละครึ่ง ได้หรือไม่นอกเหนือจากร้านธงฟ้าที่เคยซื้อแล้ว นะครับ สำหรับ ท่านที่ถือบัตรนี้ สามารถไปใช้กับร้านคนละครึ่งสำหรับเลือกซื้อสินค้าได้เพราะว่าร้านคนละครึ่ง จะมีแอปถุงเงินในการที่จะสแกนแต่ท่านผู้กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ต้องนำบัตรของท่าน ไปให้ ร้านคนละครึ่งสแกน ที่บัตรด้วยเพราะว่าเงินจะ ตัด ที่เงินในบัตรของท่านนะครับ ถามว่า เหมือนโครงการคนละครึ่งไหม ก็แตกต่างกันสิ้นเชิงเลยเพราะว่าเงินที่เข้ามานะครับเป็นเงินที่รัฐให้เต็มๆนะครับโดยที่ไม่มีเงินของเราเข้าไปผสมอยู่เลย นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับทั้ง ผู้มีแอปกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับก็ใช้ได้อีกนาน ก็สำหรับที่ผู้พันนำสาระคลิปนี้มาบอก ก็คงเป็นประโยชน์ให้กับ ผู้ที่รับชมอยู่ทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้พันด้วยนะครับสวัสดีครับ